สวัสดีครับตอนนี้
ไม่ใช่เลยสวัสดีครับวันนี้ผมสไตล์เกม YouTube นะครับไอ้สัสเอาไอแมนเล่นเถอะมึง
ทำไม
มึงไม่เล่นเหรอ
สวัสดีครับ
เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อ
มานั่งเล่นตรงนี้มา
วันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกมผีที่ขึ้นชื่อได้หลอนมากในโทรศัพท์นะครับ
มึงจะมาอะไร ใครถามมึง
ในญี่ปุ่นนะครับ
วันนี้นะครับเราก็จะมาเจอผีญี่ปุ่นหรือผีกระสือกันแน่เราก็ไม่รู้นะครับ
ใช่ครับก็
พอแล้วครับพอแล้วครับไม่ต้องพูดกัน
ใช่ไม่ไม่พูดไม่ตายไอ้น็อตอะ
ตอนนี้เราก็เล่นในโหมด hardcore นะครับ
ปากเหม็นครับปากเหม็นครับ
ใช่ครับ
พอแล้วครับปากเหม็นครับ
โอ้ย ยอมได้ไอ้น็อตคือนักทีไป
พอแล้วครับ
อู้
แม่จำดูไอ้ดูไอ้
อย่าเพิ่งดูก่อนเนาะ
แต่ไอเอสไม่ไอเอสไม่เคยตาย
ฮะ
ไม่ตายก็ตาย ถ้ากูตายกูจะมาอยู่นี่
อู
ทำไม้ทำไมมึงตายเลย
ทำไมเอา
เชี่ย สองแม่ง
ไอ้
สำหรับลิงก์นะครับก็ไปหาโหลดใน Play Store นะครับ
อ๋อเดี๋ยวมึงเร่งนะกันนั้นกูไม่เร่งว่ากล้องก่อนว่า มึงเร่งว่า มึงเร่งนะเดี๋ยวกูเล่นเอง
ตอนนี้เราอยู่ในห้องเล่นเพลงนะครับ
ว่าตรงนี้ไอ้ว่า
โอ้โหคมโคตรสยอง
แน่ๆลองไปดูคอมหน่อย
ตอนนี้มันอยู่ใน เฮ้ยมันกำลังมาหาเราครับ
เออดูแล้ว โอ้โอ้โอ้เย่ เย่
ทำแน่ทำทำดูไอ้
พ่อเหรอ
เย่
ไหมดูไอ้ไหม
ฮะตอนนี้นะครับเราก็ห้ามเปิดประตูนะครับเด็ดขาด
เดี๋ยวมึงดูก่อน โอ้ย โอ้ย กูอยู่เลย
Motherfucker แล้วนะครับตอนนี้
ดูไอ้แล้วดูไอ้แล้วทำดูไอ้แล้ว
เฮ้ย ไม่อะไร
สามห้าละสามสิบไอ้เหี้ยมึง หาเป็นชาติมึงก็ไม่เจอ
ดูไอ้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 
ตอนนี้
หากุญแจด้วยอยู่ไหนละ
อยู่ห้องของบนเลยสัตว์เอ้ย
ข้างบน
ขึ้นไปข้างบน
ชั้นชั้นเดียวกับมึงไหม
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปข้างบน
เออ
มึงมึงอยู่ไว้ดิมึงอยู่ไว้นิ่งมึงอยู่ไว้นิ่ง
กันนะครับ
มาเลยแล้ว
ออกไปมึงเจอ
มาเลยแล้ว
เข้าในช่วงล่าท้าผี ค่ำคืนนี้
คุณดิว
ก็พบกับ
เจอกับดาวคำมิน
ก็พบกับคุณใจคนใจกล้าชื่อธันวาใจห้าว
และดาวคำมินครับ
ได้
พ่อมึงเอาไป
ได้ เข้าไปอยู่ในบ้านร้างที่ชื่อว่า
เดี๋ยวไอ้
สยองอันดับหนึ่งของประเทศไทย
ไม่เกมไทย
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นให้คุณดะให้คุณพันขึ้นไปชั้นบน
กับดาวคำมินครับ
ให้
ตลก
ไอ้เหี้ยนี่น่าคอมเมนต์หน่อย
ให้ ให้คุณดาวขึ้นไปข้างบนชั้นสองเพื่อพิสูจน์ว่าวิญญาณมีอยู่จริงหรือไม่
ผมคือริวจิตสัมผัสเตะ ตัดคันไข่เขาเกาก่อน <laughs> เกาก่อนนะครับผมผมเกาก่อน เออตอนนี้ โอ้ก็ต้องอองนี่หมดแล้ว
ตอนนี้นะครับเราก็กำลัง
ไอ้เลยกันแม่กูกูขอพูดไป
ตอนนี้นะครับผีกำลังมาแล้ว
เอ้ย
นะ
นั่น
อืมเดี๋ยว
แต่
แหละไอ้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 
เดี๋ยว
ดูให้นานไปเลยไอ้ดูไอ้นานไปเลย
มันดูแล้วแป๊บเดียว
ดูนานไม่ได้ดูแล้วแป๊บเดียว
มันมันมีเวลาจำกัด ไอ้เดี๋ยวเราเดี๋ยวหนึ่ง
เอาเด้ลงมาแต่ชั้นใต้ดินแล้ว
เราขึ้นชั้นบน
อีไม่จะขึ้นชั้นบนอีกแล้วโอ้โหดีชิบหายเลย
ฉันอยู่ในห้องก่อน
มึงอย่ามึงอย่าอย่าเอากล้องมา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันจะ
มาแล้ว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 
มา
เป็นผีกระสือ ไอคนที่นั่งดูคันเตา ลังจะป้าเข้ามาเข้ามา เห็นแล้วก็ปิดประตูไว้
ไปแล้วไปแล้ว ไปวิน
กูอยากดูข้อแขนสั้นเลยไหม
นะครับเปิดไปวันนี้เปิดแล้ววันนี้แหละอย่าปิดนะครับเราจะได้ดูนะครับผี
เออ ไปแล้ว อยู่แต่ละอาทีผมมึงมึงเจอแหละจักอะไร
นี่คือติดกระบลูน
เข้าในห้องน้ำแล้วครับ
อืม อืมกูมีสมบัติเยอะแยะเลยมึงเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
มีถุงมีถุงยางอนามัยหนึ่งอันครับ
ไม่ไม่ไม่
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่
ไปแล้ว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  ชั้นล่างชั้นบนครับทายกันครับ
เราก็ยังหาไอไม่เจอนะครับถ้าเราหาไอเจอเราก็จะรู้นะครับว่ามันอยู่ชั้นชั้นล่างหรือชั้นบน
ไอ้เหี้ยอะไรตรงกลางไหน
เฮ้ยเดี๋ยวกูฉันล้างเองนะ
ชั้นชั้นกลางนี่เราก็อยู่ชั้นสอง
มีการอยู่ใช่ไหมอ๋อไอ้เหี้ย
มาแล้วมาดูกันดีมาดูแล้วไอ้นักเล่น
โหลดแล้วนะครับ
มาเดี๋ยวกูเล่นเอง
เดี๋ยวนะ
โอ้ดูดินะ บนมุดได้แล้ว
โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปจนไปจนภัยกันเลยนะ
นี่ห้องของคุณธันวา
สำหรับวันนี้รายการเสนอผี
ก็ขอแสดงความเสียใจกับคุณธันวา
กับดาวคำมิน
ที่ เฮ้ย
ที่
อยากทำมินพ่อมึง
ที่ได้เจอผีสมใจอยาก
และไม่แพ้ วันนี้ไอ้ยัดจัดยังไม่พูดดีกว่า
เออไปยืนเข้ามาเลยเหรอเฮ้ยไม่เคยมีฉุก แค่ในรถ
เข้าสู่ช่วงล่าท้าผี
ห้องที่สองห้องที่สองห้องที่สอง
หนุ่มใจกล้า ห้องที่สองหนุ่มใจกล้าของเราชื่อคุณน็อตเกมเมอร์
กับดาวคำมินครับ
แม่งเตะครับแม่งเตะ
จะจะได้ออกไปตะลุยในบ้านร้างที่ชื่อว่าเฮี้ยนอันดับหนึ่งของเมืองอะไรไม่รู้
เมือง
กับดาวคำมินนะครับตอนนี้
ที่ ในห้องเมืองลับแลแห่งนี้
มึงก็ออกไปสักทีไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผีครับอย่าเพิ่งมานะ
นั่น
นั่นน่ะยืนยืน
หอยเหี้ยมึงกลัวแล้วเหรอ
ขอโทษนะ ผีครับผมขอโทษ
มันมาเลย
ไป
เสียงอย่างนี้เดี๋ยวเจ๊
ไอ้เหี้ย แม่งผีไม่มามันรอจนผีมาไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยวคุณจะรอจนผีมารออยู่ในนี่แหละมาเลยไอ้ยัดแค่
ไหน
สัตว์
บุ้มออกมาเดี๋ยวจับประตูไอ้เหี้ย
ไงออกมาจากหน้าจอเลย
ถ้ามึงชนประตูได้จริงมึงออกมาเลย
เอาไม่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 เอาเอามันหน้าจอจนว่านักตุ่มจะล็อกดีเลยนะ
ไอ้นัทเรากินคนนี้กูวิ่งก่อนนี่
ข้าวไม่ในนั้นคนอยู่ข้างนั้นจะรถ
คนอยู่ไกลที่สุดเหรอรถ
ฮะ
โอ้ย
ไอ้นักดอกกินกลมเบอร์แล้วมากินได้แล้วกันเลย
เออกินข้าวดังวัวเลย
ฮะกูดูอย่างนี้แหละ
กูยิงก่อนเดี๋ยวนี้
นี่ครับช่วง
มา เดี๋ยวกูพาไปล่าท้าผีเอง
ให้ให้เรา ให้ไม่
เดี๋ยวกูพาไปทำเรื่องเฉย
ให้เรา ภารกิจแรกซ่อนแอบซ่อนผีนะครับ
กับคุณดาวคำมินครับ
ตอนนี้นะดูดูหน้าท่านะครับมันคงจะไม่ไม่มานะครับ
อ้าวสิ
มันอาจจะอยู่ชั้นบนหรือชั้นล่างก็ได้
จะมันอย่างนิดเดียวนะ
โอเคครับ
ออกไปหายหน้าแน่ตาเอนเดอร์
ไปแล้วกูวิ่งแล้วไออยู่ไหนไม่มีไอ
ไอ้สัตว์ไอ้ที่กูแค่ได้กลัวไปอุตส่าห์จะไปหาผีไม่ผีไม่เจอ
เออเลย
ไม่เจอผีแล้วหาเกือบตายไม่เจอผี
ไม่เวลาไม่ไม่เวลาอย่าอย่าแม่เวลาอย่าหาผีหาไม่เจอมึงว่าไม่มาเดว่า
เออไม่หาผีหาไม่เจออะไร
เยอะแม่ถึงเวลาถึงเวลาอย่าหาตังค์แล้วมันเจอผีสัตว์ น็อตไปออกไปเลยดอกมึงอย่าขี้ก๊อตในเงินเดี๋ยวแม่ผมชื่อแมลงสาบเลยดอกขี้ก๊อตแม่
ตอนนี้ ตอนนี้ นี่
นี่คีปอนคิปเปอร์ ไอ้วัวระเบิด
ตอนนี้ ก็ไม่มีวี่แววของ
คุณนดเกมมือขี้ขาวตาขาวครับ
ของวิญญาณสักดวงหนึ่ง นะครับ
ไอ้ไอ้น็อตใช้แนวมึงชื่ออะไร
ดูตังครับดูตัง
ไม่ไม่อยากบอก
น็อต ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันก่อนนะ
ก็ไม่อยากสร้างน็อตเดอะสกา
มันจะได้คนมารู้เลยมึงมึง นี่ไง
อืม เดี๋ยวกูก็ตายคลิปเกมนี้แหละเดี๋ยวกูลงด้วย
เออน็อตเดอะสกา
บาเบอร์
แม่ง
ชึชึ
ไปกดซับด้วย
เฮ้ยอย่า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 ได้แม้แต่จะคิดนะ
เล่นมูดอะไรวะไงดอกคีโดอะไรมึงน็อต
มึงดูกันว่าพนังกันนั่นนะ
ยังว่างๆอยู่นะจ๊ะ
พวกมีพวกมีไอ้
ไอเอ้ยนี่ไงไอไอไอ
น็อต นี่มึงได้แค่สิบสองนาทีพอ
กี่นาทีไอ้สัตว์
โอเคครับโอเคครับ
เจ็ดนาที
กี่นาทีเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูถ่ายต่อ
ดูไอ้นั่นดูไอ้ดูไอ้
ไอ้กูไม่ถ่ายไอ้น็อตถ่าย
เดี๋ยว
เดี๋ยวกูไปถ่ายที่บ้าน
โอเคครับ
ไอ้ไอ้มึงยังคงมึงไปถ่ายพาร์ทพาร์ทที่สองนะ
ตอนนี้ตอนนี้นะครับมันก็อยู่ห้องไหนวะ
เดี๋ยวกูจะถ่ายเกมผีที่กูบอกเอง
ห้องใต้ดินครับตอนนี้
ไปเลยน็อตไปเลยน็อตคือขับบนเร็วโยงตาดินมานั่นนี่กูรู้มันกำลังหาลูกกินอยู่
พอแล้วห้อง
มา
ห้อง
มามากินนู่กันนะ
ห้องข้างบนห้องข้างบนมันมีห้องเปล่าวะ
ไม่มีมีมีลาลุยเลย
แต่มันต้องกินนู่กันนะ
เอากันมันหามึงไม่เจอมึงก็กินนู่นไปก่อน
แม่กินนู่รกๆกัน
โอ้ยแมวอะไรวะมึง ทีตีเนทัน
มาไอ้น็อตวิ่งเข้าเลย วิ่งเข้าดีสัตว์มาแล้ว
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยมึงเจอไม่เป็นไรมึงตาย มึงแยมดูแยมดู อ๋อมันชักว่าวกำลังจะแตกแล้ว
แย้ม ตอนนี้
เหี้ย
อ่า
ใช่ใช่ใช่
กำลังจะแตกแล้วครับ
อ้าว แมวอาจร้องไอ้สัตว์เอ้ยมันมาวิ่งมา
มา
มาแล้วครับนั่นไงครับผี
แล้ววิ่งมาแล้ว
นี่อาจจะเป็นพลังงานลึกลับบางอย่าง
ก็เป็นได้
เป็นได้
มึงไปดูอีกประตูไงไอ้เหี้ย
ไม่อยากไปดูแล้วไปได้แล้วไปได้แล้ว
เจอแล้วครับตอนนี้น็อตเจอแล้วครับ
คุณน็อตก็ได้เจอ
เจอ เจอแมลงสาบครับ
คุณน็อตก็ได้เจอผีอย่างสมใจอยาก
ตอนนี้คุณจะออกไปยังไง
แล้ว
คือเรื่องครับ
นี่แหละครับคือเรื่องว่ามันอยู่ตรงนั้นอีกไหมครับหรือว่ามันอยู่ชั้นบนหรือว่ามันอยู่ชั้นล่างนี่แหละ
เออ
หาไอสิครับ
ถามมันดีครับ
น็อตน็อตอยู่ชั้นล่างเนาะส่วนว่าจะลงไปชั้นล่างถ้ามันมาเชียงนี่เลยมึงเชื่อกู กูนี่ระดับแก๊งเลย
ห้าสี่สามสอง
ไอ้
เพราะกูเกมนี้กูคนแนะนำ คนประชาชนของโลกบ้าเลยพี่สกิททีวีแนะนำกู
กูไปแล้ว เออ
เคยแนะนำมั้ย
สกิททีวี
สกีทีวิต
เคยไปกินทีวี
สกีทีวิตไง
เออรู้จักมึงแล้ว
นี่กู
ไอที่เล่นไมค์ครับ
จะ
เชล
กูจะเฝ้า
เจียวบอล
นี่กูกูจะเฝ้าอยู่ชั้นล่างอย่างเงี้ยเออเอามาดูกันว่ามันจะอยู่ชั้นล่างเดี๋ยวมันออกมาไปตรงนู้นแล้วกูขึ้นไปเลยเดี๋ยว
เออเข้าไปเรื่อยขึ้นไปเลยเหรอเดินขึ้นไปแล้ว
มันมาแล้วมันลงมาจากด้านล่าง
มันลงมาจากข้างล่าง
เปล่า
เที่ยงอะไรแล้วกี่โมง ดูได้
ไปดูมามานั่นดู
เฮ้ยหมดเวลาแล้ว
อ๋อไปที่นี่
ไปเลยมันจะอยู่กับดินกูเลย
หมดหมด หมดสี่โมง
เดี๋ยวให้นะ
ไปไปหาห้อง ห้องสี่โมงมันสี่สอง
เออเรื่องอะไรนะ
ของนี่ก็สั่งอยู่ได้กูเสีย
มึงออกไปเลยมึงออกไปเลย
กูก็ได้เจอ
ไอ้เหี้ยหมดเวลาแล้ว
มาเราจะไปล่าท้าผีกัน กูไม่รัก
ไอ้เหี้ยหนีผีได้แล้วไอ้สัตว์พอแล้วไปจะพัดก่อน
จบขอขอจบ part นี้นี้นะครับ
เดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่
เดี๋ยวค่อยมาเล่นวันพรุ่งนี้ขอเจอผีหน่อยสิผีอยู่ไหนผี ออกมากูอยากเจอ ไหนอะไร
อะไร